กินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์ครับสัปดาห์นี้เรายังอยู่ที่งานเจ๊พาชิม FESTiFOOD ครับผมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเดินชิมทุกร้านอร่อยทุกร้าน ที่สำคัญสัปดาห์นี้ยังต้องมาแนะนำร้านอร่อยต่ออีกนะครับแต่ถ้าหากว่าใครชม อี พี นี้แล้วอยากจะไปร่วมงานนี้เจ๊พาชิม FESTiFOOD นะครับสามารถไปได้เลยนะครับวันที่ สิบหก กันยายนถึง ยี่สิบสอง กันยายนนี้ครับที่จังหวัดปราจีนบุรีครับที่ห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์ครับใครที่ชอบหาของอร่อยกินไปได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่างานเจ๊พาชิม FESTiFOOD นี้จะมีร้านอร่อยอะไรบ้าง เจ๊แม็กไปรู้จักร้านนี้ได้ไง
ร้านนี้เหรอรู้สึกว่าคุณพัด
คุณพัดใช่ไหมเจ๊พัดเป็นคนพามา
ใช่ ใช่
ร้านนี้ชื่อว่าสาคูบุตรสยามขนมไทยเจ้าดังครับผม
บุษยา อะไรขายดีที่สุด
มีขนมต้มกับข้าวเกรียบปากหม้อครับ
อ
ขนมต้ม
ข่นมต้มกับข้าวเกรียบปากหม้อ
า เออคนหน่อย
เออ
มีอะไรนำเสนอครับร้านนี้
อ่าจะมีแบบไส้อั่วสมุนไพรแล้วก็แคบหมูน้ำพริกหนุ่มครับแล้วก็แหนมหม้ออ่าน้ำพริกเราจะมีแบบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับ
อ้าว เฮ้ยลองชิมดู
เผ็ดไหมเดี๋ยวหัวร้อน
อื
เฮ้ยเข้มข้น
ม
นอกจากไส้อั่ว
นอกจากนั้นก็ยังมีแหนมหม้อ
ยังมีแหนม แหนมหม้อ สีออกแดงแดงชมพูเนาะ
อืม
อืม
เฮ้ยอร่อย
นี่
อืม
เออคุณพ่อครับนี่เพิ่งเริ่มแถวแรกเองนะฮะมีอีกสามแถวครับผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาไม่ทันแล้ว
ปูม้านึ่งจากหาดวอนภาครับขึ้นจากเรือประมงมาแกะเลย
อืม อ๋อ
แกะใส่กล่องมาวิ่งตรงเลยครับ
ครับ
ดูเนื้อขาวจั๊วเลย
อ่ะลองชิมดูครับ
โอ้โห
โอ้
นี่ไซส์นี้คัดจากภัตตาคารมาเลยลพบุรีต้องไซส์นี้เลย
นี่
อืม
อืม
ภัตตาคารที่ลพบุรีต้องใช้ใช้นี้เลยนะครับ
อ่ะ ได้ครับใช่ครับ
อือหือ
ตักกินได้เลยครับ
เป็นไง
เต็มเต็ม
นี่
เจ๊แม็กเอาของดีมา
ความสดล้าน
เต็มเต็ม
เป็นไง
เปอร์เซ็นต์
อืม
นะเชื่อหรือยัง
ใช่ครับ
เชื่อ
ร้านนี้นะครับชื่อว่าลูกลัดดาปลากรอบนั่นเองนะฮะ
ตัวนี้จะเป็นปลาหมึกฉาบสามรสนะครับเฮียซง
เฮ้ยอร่อยวะ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยดี
เฮ้ยดีเลย ของคาวมีแล้วนะ ของคาวครับ
อืม อันนี้มันรสชาติมันหวาน
ครับ
กินแล้วแบบหยุดไม่ได้อ่ะ
ใช่ครับ
เคี้ยวมันมาก จอปูต้นตำรับจากสุราษฎร์ธานี ลองดูดิเป็นไงบอกบอกท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยว่าเป็นไง โอ้โห กัดไปนี่เสียงกรอบกรอบกรอบ
เสียงดังกรอบนอกนุ่มในเป็นเนื้อปูล้วนๆเนื้อปูแบบแน่นๆ
ดู ดูสิครับ ร้านนี้ครับสุวิมลหอยจ้อปูก้อนนะครับผมเนื้อปูเน้นๆมาเป็นก้อนร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย ห้ามพลาดนะครับอย่าลืมนะครับไปร่วมงานให้ได้เลยนะครับกับงานเจ๊พาชิม FESTiFOOD นะครับที่จังหวัดปราจีนบุรีห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์ครับผมวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง กันยายนนี้ครับ